เทยทายบอลสรุปผลบอลวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะ เมื่อวานนะ เมื่อวานเทยทายไปทั้งหมด สี่ คู่ทุกคน เป็นคู่สูงทั้งหมดเลยนะ ใครตามจะบอกว่าดีใจด้วยมากๆนะสำหรับสี่คู่นี้เมื่อคืนนะ อ่ามาดูกันเลยคู่แรกเป็นคู่ของซากันโตซูนะ คู่นี้กับอ่าเตะกับเวนฟอเรสโกฟูนะ เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูก สกอร์ออกมาเนี่ย หนึ่งสาม ทุกคนสูงกินเต็มจ้า คู่ที่สองเป็นคู่ของนาโกย่าแกมปัสกับเอ่อเซโรเซเรโซโอซาก้านะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สอง ลูก สกอร์ออกมาเนี่ย หนึ่งสอง ทุกคนสูงกินเต็มเช่นกันจ้า สองคู่แล้วนะวิวเซโกเบนะกับคาชิวะเรโซคู่นี้นะ คู่ที่สามเว็บเปิดไปที่ สองจุดห้า ลูกนะทุกคน สกอร์ออกมาเนี่ย สองหนึ่ง สูงกินเต็มจ้า คู่สุดท้ายนะโทชิกิเอลซีแล้วก็โตเกียวแซงกาเอ้ยขอโทษ เกียวโตแซงกาทุกคน เว็บเปิดมาที่ สอง ลูกเช่นกันนะ คู่นี้นะก็คือ สกอร์ออกมาเนี่ย หนึ่งถึงสอง ลูก ก็เออหนึ่งสองนะทุกคนก็คือไปสามลูกนั่นเอง สูงกินเต็มจ้า กินเต็มสี่คู่ทุกคนเข้าทุกคู่เลยโดนทุกดอก ใครตามดีใจด้วยนะทุกคนดีใจจริงๆ ใครยังไม่ตามกดติดตามด่วนเลยนะทุกคน ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อวานนะเราทายไปคือในเว็บเนี่ยเปิดมาแบบอยากให้เราแบบเล่นต่ำนั่นแหละ แต่ว่าคือในมุมมองของเราเราคิดว่าแต่ละคู่เนี่ยมีลุ้นสูงทุกคู่เลยนะ มีลุ้นมีลุ้นลูกที่สามนั่นเอง ก็คือแต่คือมันแบบมันเข้าทุกดอกจริงๆทุกคนดีใจด้วยกับคนที่ตามนะ ใครยังไม่ตามกดติดตามด่วนๆเทยทายบอลจ้าแม่นนะเราแม่นนะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคลิปเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอบคุณมาก กินเต็ม ขอบคุณจริงๆจ้า บ๊ายบาย